ผมผมนอนเกือบเช้าอาจจะเบลอๆนิดนึงนะฮะอาจารย์ ครับผม
ผมก็เบลอๆเหมือนกันครับช่วงนี้ก็เบลอๆครับ
ครับ ครับผม
อ๋อนะเพราะว่าก่อนจะถามอะไรนงกำลังจะถามอาจารย์พอดีเลยว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณเป้งไหมคะ
ไม่ ครับ
ผมผมให้กำลังใจผมอยากให้ อ่าในฐานะที่ติดตามฟุตบอลมาอย่างยาวนานนะครับ
ครับผม
รู้ว่าคุณคุณเป้งเป็นแฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
คือมนุษย์ต้องให้โอกาสคนครับผมอยากให้เอริกเทนฮากเนี่ย มีเวลาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกสักสองสามฤดูกาลเป็นอย่างน้อย
ครับผม
อยากให้อยู่ยาวๆนะครับผมผมเชื่อว่าคนคนเราเนี่ยมันต้องมุมั่นอะไรอะไรบากบั่นอุตสาหะครับคือ
อืม
ครับ
กรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างภายในแบบรวดเร็วเพียงไม่กี่วันดังนั้นค่อยๆสร้างครับค่อยๆซื้อผิดซื้อถูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับต้องใช้เวลาครับรอได้ครับผมให้กำลังใจรอเป็นเพื่อน
เราเป็นเราเป็นเพื่อน
ครับผม
อยากให้อยู่นานๆครับ
ด้วย
ผมกลัวแฟนแมนยูจะไม่รอดีครับอาจารย์
แต่เข้าทางเนี่ยคุณก็ออกตัวได้สวยนะนั่นแหละครับเอาล่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องงงเอ๊ะทำไมเรามามามาขิงกันเรื่องฟุตบอลฟุตบอลครับมันเป็นเรื่องกิจวัตรปกติทุกครั้งที่ทาง ร้อยจุดห้า จะชวนผมมาโฟนอินนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นการเมืองจะต้องหยอกล้อพูดคุยจะได้รู้จุดยืนครับการเมืองเหมือนกันไม่เหมือนกันแต่เรื่องฟุตบอลหัวใจตรงกันครับแต่คนละทีมเท่านั้นเอง
ครับผม ครับผม
ครับ
อ่า หอมปากหอมคออาจารย์นะค่ะ
ครับผม อ่ะ
ครับครับ
มาที่ประเด็นของพรรคก้าวไกลครับอาจารย์ครับคิดว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำอยู่ในตอนนี้ครับตั้งแต่เกิดเรื่องจนกระทั่งมีมติออกมานะครับแล้วก็ท่าทีของคณะก้าวหน้ารวมไปถึงสสที่จวกกันเองอะไรแบบนี้ โดยรวมแล้วมันเป็นภาพที่มันประชาชนรับได้ไหม เอาเอาเฉพาะแฟนคลับก่อนดีกว่า
ผม
ครับ
อือหือ
คือเอาจริงๆนะครับพูดอย่างตรงไปตรงมาผมคิดว่าในตัวสสพรรคก้าวไกลเองเขาก็เข้าใจพูดง่ายว่าเจอแรงกดดันทางสังคม
ครับ ครับ
ด้วยพรรคด้วยกันเองผมว่าโดยเฉพาะสสสุภาพสตรีพรรคก้าวไกล
อืม
หรือผู้มีอิทธิพลอย่างคุณช่อพรรณิกาวานิชอ่าก็ยังรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ อืมครับผม
อย่าไปต้องพูดถึงแฟนคลับสาวกนะครับ
ครับ
ผมว่าผมว่าเขาประเมินชั่งตัวแล้วว่าวิธีคิดเนี่ยเขาแน่นอนครับว่ามันต้องมีความรับผิดชอบทางการเมือง
ครับ
อย่าให้เกิดความคิดว่าสองมาตรฐานว่าอีกเคสหนึ่ง
อืม
ทำไมถูกขับออกอีกอีกเคสหนึ่งคาดโทษ
ครับ
ผมคิดว่ากระแสสังคมในขณะนี้ครับท่านท่านผู้ฟังครับ
อือหือ
ตัวสสที่ถูกกล่าวถึง นะครับไม่ว่าจากจากจอมทอง
อืม
หรือแม้กระทั่งจากที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ครับ
ท้ายสุดจะไม่สามารถต้านทานกระแสสังคมที่จะอยู่ในสถานะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้
ครับ
เชื่อผมสิอย่างกรณีปราจีนบุรีแม้ว่าจะมีมติว่าขับออก
อืม
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีพรรคการเมืองไหนกล้าที่จะ
รับ
รับเผือกร้อนื
อืม
อืม
สามสิบวันนะฮะเขายังมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ภายในสามสิบวันถ้าหาพรรคไม่ได้เนี่ยก็เอวังก็จบ
อืม
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเข้าใจว่าในกรณีของจอมทองเอ้าในเมื่อเคสมันมันชัดเจนขนาดนี้นะครับ
ครับ
แม้ว่าในข้อบังคับนะฮะที่กกตว่าในการจะขับออกจะต้องมีเสียงประชุมในที่มติของประชุมพรรคการเมืองเนี่ยไม่น้อยกว่าสามในสี่ใช่ไหมครับของจำนวนผู้ที่เข้าประชุมเนี่ย
ครับ
เอาล่ะตัวเลขมันดูรู้สึกว่าจะสูงและยากแต่ขณะเดียวกันตัวเลขเนี่ยที่ขาดไปเพียงสิบเสียงเนี่ยมันบ่งบอกประชิดทิศทางว่า ผู้ที่เข้าประชุมและสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเห็นทิศทางไปในทางใด ไม่ต้องมาแบบบัญญัติยางว่าคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยเสียงยังไม่ถึงเสียงสามในสี่ก็ยังคงสถานะต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ อืม
อืม
นะครับ การเมืองไทยมันมาถึงยุคที่ ผมคิดว่าเป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นแล้วมีความคาดหวังมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องใจเย็นนะครับว่าจริงอยู่ว่าพรรคก้าวไกลจะต้องน้อมรับกับการถูกติเตียนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันพรรคการเมืองก็ก็ควรจะอยู่นิ่งไว้เฉยเพราะอย่าลืมว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดเฉพาะมีแต่เฉพาะก้าวไกลเพียงแต่ว่า อาอาจการจัดการบริหารเรื่องส่วนตัวเรื่องฉาวต่างๆของพรรคการเมืองในอดีตที่ผ่านมาคุณนงวดีก็รู้พรรคการเมืองบางพรรคก็ก็จะใช่ย่อยนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ควรอยู่ในวิสาสะที่จะต้องไปวิพากษ์การเมืองของเรื่องของคนอื่นเขา
อืม
นะฮะอันนี้ผมพูดได้ว่ามันจะเป็นมาตรฐานสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำเนี่ยจะเป็นมาตรฐานแรงกดดันแรงส่งไปยังพรรคการเมืองอื่น
ครับ
อ่าถ้าพรรคก้าวไกลเขาเคยเกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นทำไมพรรคการเมืองอื่นนะครับ
อืม
จะอย่างนู้นอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องอะไรเงี้ยมันคงจะอยู่ไม่ได้ผมคิดว่าการเมืองมันพลวัตมาถึงขนาดนี้นะครับผมผมบอกว่าอย่าได้อะไรนะครับในตำแหน่งนะครับถ้าสมมติว่ามันจะส่งผลกระทบเพราะถ้าจะมองในทางการเมืองนะครับในทางยุทธศาสตร์ว่าโดยเฉพาะกทมสสจอมทองเนี่ยในกทมเนี่ยมันจะมีผลต่อคะแนนสวิงหรือผลอะไรเครดิตความเสียหายนะครับ
อา ครับ ครับ
ในภาพรวมหรือไม่ว่าถ้าสมมติว่ากระแสไปการเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาและรับการเลือกตั้งในฐานะพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยยากมาก
ครับ
นะครับว่าคนกรุงเทพมองเรื่องประเด็นเรื่องประเด็นเรื่องอ่าอะไร การเมืองเชิงเชิงเชิงจริยธรรมเนี่ยค่อนข้างวางมาตรฐานไว้สูง
ครับ
นะครับกระแสตีตีตีให้ร้อนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะครับก็ต้องยอมรับว่าโอกาสถ้าสมมติว่า เกิดอะไรปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนี่ยจะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองแล้วจะเกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ถ้าพรรคก้าวไกลกลับมาได้ก็โอเคแหละก็แสดงว่ามีฐานการเมืองความนิยมความไว้วางใจที่เข้มแข็ง
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องน้อมรับว่าสิ่งอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในยังไม่ถึงปีแรกเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่ารัฐบาลการเมืองยังอยู่แบบครบเทอมแบบสี่ปีเนี่ยเขายังมีโอกาสพัฒนาหรือปรับตัว นะครับแล้วก็สามารถสรรหาคนที่มีบุคลากรมีความรู้ก็ต้อง
ครับ
ยอมรับนะครับเป็นขี้ปากว่าในศึกสนามการเลือกตั้งสมมตินะฮะเกิดการเลือกตั้งซ่อมหรือในสามเลือกตั้งใหญ่เนี่ย ประเด็นเหล่านี้ไม่สามารถไอ้เหวี่ยงให้พ้นจากคอตัวเองได้
อืม
อืม
นะขว้างไม่พ้นนะครับจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแซะออกมาเล่นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อืม อาจารย์มาสักครู่อาจารย์บอกว่า เอ้ย พรรคอื่นเขาก็มี แต่ว่า
อืม
แล้วทำไม ทำไมเรา เราก็ไม่เคยเห็นกรณีที่ เอ่อ ปรากฏออกมา แบบ แบบ แบบของก้าวไกลเคสล่าสุด
อืมอืม
ซึ่งก็มีหลายเคส
ครับ
อ่า ทำไม ทำไมถึง อ่า ปรากฏออกมาในเฉพาะของก้าวไกลล่ะคะอาจารย์
คุณคุณนงวดีครับคุณจิรายุทราบไหม
ค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งที่แตกต่างคือความที่ประชาชนรู้สึกมีความเป็นเจ้าของพรรคการเมืองมากขึ้น
อ๋อ
พรรคก้าวไกลเนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ ที่ค่อนข้างจะแรงกว่าพรรคการเมืองอื่นความเป็นเจ้าของไง
ครับ
พรรคการเมืองอื่นจะมีคนมีนายทุนมีสปอนเซอร์มี big name มีตระกูลทางการเมืองและฐานมวลชนในท้องที่ที่คอยเป็น loyalty หรือ supporter ที่มีความผูกพันยึดโยงกับตัวนักการเมืองผู้ถูกเลือกตั้ง
ครับ
แต่นะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยมีอุดมคติในเชิงการเมืองในในแง่ความคาดหวังแล้วก็วางกรอบในเรื่องประเด็น ศีลธรรมไว้สูง เป็นเรื่องปกติที่ครับพวกเดียวกันเนี่ยเขาสำรวจนะครับฟาดกันเองหรือแบบวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงแบบเหมือน
อือฮึ
อืม
รู้สึกว่าโอ้แบบอาฆาตเคืองแค้นมาก่อนแต่ไม่ใช่มันเป็นการวางเกณฑ์มาตรฐานดูสิครับว่ากรณีอย่างของอาจารย์ปิยบุตรเองที่ออกมาเตือนหลายครั้งหลายครามาก่อนนี้
ครับ อืม
นะครับต้องแยกแยะนะครับว่าเรื่องวิธีการขับเคลื่อนทางการเมืองก่อนหน้านี้เป็นยังไงแต่เรื่องที่มันหลักเบสิกพื้นฐาน role model ผู้นำทางการเมืองเนี่ย ต้องน้อมรับกันคือมันมันอ่านมันมันอุ้มยากครับหรือพูดง่ายๆว่าแถ
ครับ
ยากมากนะที่จะไปอุ้มประเด็นพวกนี้ก็ต้อง
อืม ครับ
อืม
น้อมรับ
อืม
คือมองดูดูไม่จืดเลยว่าจะช่วยยังไงให้ไปต่อได้
อืม
ครับ
และนั้นก็ต้องยอมมาหยิกเล็บเจ็บเนื้อหรือต้องกลืนเลือด
อืม อืม
อืม
นะครับต่อให้คนที่รักสาวกรักพรรคก้าวไกลจริงๆแต่คุณต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย นะครับโดยเฉพาะ ในพรรคก้าวไกลมีสมาชิกที่เป็นสุภาพสตรีน้อยอย่าลืมนะฐานแฟนคลับ voter เยอะมากเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเยอะ
ครับ
นะครับดังนั้นมันเป็นประเด็นที่ sensitive ประเด็นละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องประเด็นที่ว่า พูดง่ายๆว่าการเมืองร่วมสมัยเนี่ยเขาคาดหวังนักการเมืองเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
โดยเฉพาะก้าวไกลที่มีพื้นที่ที่ประชาชนรู้สึกว่าเข้าถึงเป็นกันเองได้ดีที่สุดกับกว่าพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยไม่ควรจะทำมีวิธีคิดที่ต่ำตมอะไรแบบนั้นถ้าสมมุติจะอุ้มเหมือนการเมืองแบบอ่าแบบดั้งเดิมแบบ
อืม
ครับ
ล้าสมัยอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดว่าถ้าคุณยกระดับมาตรฐานก้าวหน้าคนอื่นได้เนี่ย ถ้าคุณทำสำเร็จ กรณีอย่างเงี้ยหากวันหนึ่งข้างหน้ามีลักษณะที่นักการเมืองมีประเด็นอื้ออื้อฉาวเรื่อง
อืม
อ่าอะไรผิดลูกผิดเมียหรือประเด็นจริยธรรมบกพร่องจริยธรรมทางเพศเนี่ย
ครับ
ไปยังพรรคการเมืองอื่นเนี่ย ประเด็นหรือตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นการคาดโทษหรือการตัดสินโทษของพรรคก้าวไกลจะเป็น อะไรเป็นแรงกดดันไปถึงพรรคการเมืองนั้นๆก็ได้ในอนาคต
ครับ
นะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์แต่เคสของก้าวไกลนี่คือผู้เสียหายไม่ใช่เหรอคะที่เป็นคนเอาข้อมูลมาเปิดเผยอะค่ะอาจารย์
ก็แน่นอนนะครับก็คือผู้เสียหายก็ก็ต้องแน่นอนครับว่าเขาต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ต้องไปตามว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไงแต่จริงๆตัวนักการเมืองต่างหากคือความผิดพลาดที่
อืม
อ่าพูดง่ายว่าหนึ่งด้วยความไม่เจนจากเรื่องประสบการณ์หรือการประประวิงเวลาเรื่องไทม์ไลน์คิดว่าจะเงียบๆแล้วกระแสมันจะซาลงมันไม่ใช่
ครับ
นะครับเพราะว่าคนต้องการตรวจสอบและขณะเดียวกันการวางแรงกดดันไปยังให้คนที่มีอ่าเป็นนายแบกนะครับสูงสูงมีต้นทุนของทางสูงอย่างคุณชริตนะวัชรสินธุเนี่ยคุณไอติมเนี่ย
อืม ครับ
อืม
มันมีเรื่องบางเรื่องเนี่ย ไม่อยู่ในวิสัยที่ตัวเองจะสามารถชี้แจงได้ทุกเรื่องนะนี่ผมเห็นใจมาก
ครับอืม
นั้น นักการเมืองที่ถูกกล่าวหาถูกพาดพิงเนี่ย ก็ควรจะเปิดเผยในที่สว่างให้เร็วกว่านี้
อือฮึ
อืม
มันไม่ควรกระแสที่จะมาทอดเวลาแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณพริษฐ์ก็เคยแถลงว่ามีรายที่สี่มาก่อนหน้านี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนคุณคุณเป้งคุณนงถ้า
ครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวก็คงจะจำได้ใช่ไหมครับ
อืม
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยชื่อแต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยมันขับเคลื่อนมันบริหารมามาถึงขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถหลีกหนีได้จริงอยู่ว่าตัวผู้ถูกพาดพิงนะครับผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยออกมาขอโทษออกมาขอโทษมาโค้งคำนับเมื่อวานนี้ไปแล้วเนี่ยแต่มันไม่ใช่เพียงพอไงครับ
อือฮึ
แล้วสิ่งที่เห็นแล้วว่า ผู้ แกนนำหรือผู้นำทางความคิดในพรรคก้าวไกลหลายคนพยายามจะชี้ช่องทางว่าบทสรุปที่ดีที่สุดคือการลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
การขับหรือการ อะไรให้พ้นนะครับมีมติจากพรรคเนี่ยเพียงแต่ตัดความรับผิดชอบซึ่งหากมีพรรคการเมืองที่รองรับอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแรงกดดันของพรรคการเมืองปลายทางเขานะ
ค่ะ
ครับ
ต้องคิดดีๆนะครับว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่ต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเกมการเมืองเป็นการใส่ร้ายเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์ครับ แล้วสิ่งสำคัญเมื่อวานนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลผมก็ฟังดูเอ๊ะทำไมต้องให้กกตอ่ะ
อือฮึ
กกตมีหน้าที่ไปพิจารณาอะไรในเรื่องประเด็นพวกนี้เรื่อง
อืม
มันไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคุณคุณเบ้งคุณคุณนง
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นปปชหรือคณะกรรมการจริยธรรมของรัฐสภาอะไรเงี้ยเออไอ้เงี้ยว่าไปอย่างถูกไหมครับ
อือฮึ
ครับ
นะครับแต่ผมเข้าใจว่าอาจจะเจอแรงกดดันหรือตื่นเต้นหรืออะไรก็ตามตัวที่ตัวสสจอมทองที่ท่านชี้แจงเนี่ยท่านก็คงจะ พูดให้เห็นเกิดความรู้สึกว่ายอมรับสู่กระบวนการตรวจสอบแต่อาจจะผิดองค์กรหน่วยงานที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องประเด็นละเอียดอ่อนตรงนี้มากกว่า
อือหือ
นะครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ทีนี้พูดถึงเรื่องของมติ เอ่อ กรณีสองกรณีที่เมื่อวานพรรคเขาก็พิจารณากันไปในคราวเดียวกันเนี่ยนะคะ แต่ผลออกมาเนี่ยคนนึงถูกขับ
ครับ
อีกคนนึง ก็เสียงไม่ถึง แต่ถามว่าผิดเปล่าก็ร้อยขาดไปสิบเสียงอย่างเงี้ยอาจารย์ อาจารย์มองตรงนี้นิดนึงว่าเอ๊ะทำไม ทำไมมันถึงโทษออกมาไม่ไม่เหมือนกัน หรือมันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นภายในพรรคได้อะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
คือกรณีของเคสแรกที่ปราจีนบุรีเนี่ยเจ้าตัวออกคลิปมันก็เหมือนเป็นมัดตัวเองไปในตัวคือมีความผิดอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วประกอบว่าในแง่หนึ่งตัวสสท่านเองเนี่ยมีครอบครัวมาก่อนใช่ไหมฮะยังไงก็ผิดทั้งขึ้นทั้งล่องมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมนะครับ
อืม
อันนั้นเสียงมันจึงมีความชัดเจนแต่กรณีที่สองเนี่ยแม้ว่าเสียงยังไปไม่ถึงแปดสิบก็อยู่ในระดับที่สูงมากเหมือนกัน
อือฮึ
อืม
แล้วก็เรื่องเพิ่งเกิดเนี่ยถ้าพูดด้วยความเป็นธรรมข้อมูลต่างๆของสมาชิกอาจจะรับรู้หรือการชั่งตวงที่จะตัดสินเนี่ยอาจจะเกิดความลังเลที่ไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
ประกอบกับว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นรายการไงครับว่า
อืม อือฮึ
ความที่เป็นสสกทมเนี่ยมันเป็นประเด็นที่พื้นที่จะแลนสไลด์หรือแลนสลบในกทมเนี่ยมันไปได้เร็วมากนะคุณนง
ครับ
ค่ะ
คุณเป้งนึกออกไหมครับ
ครับครับ
อาค่ะ
คือถ้าพังไปแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่าโดมิโนเฮ้ยเป็นไปได้ไหมเขตอื่นๆในของถ้าสมมติว่าวันหนึ่งข้างหน้านะครับกกตมีประกาศแขวนหรือประกาศแจกใบอะไรต่างๆที่บอกจะมีการเลือกตั้งซ่อมหรืออะไรต่างๆในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าใครพูดง่ายๆว่าติดร่างแหในกรณีไม่ได้เกี่ยวประเด็นเรื่องเรื่องจริยธรรมทางเพศนะประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับสมมติก้าวไกลโดนสักห้าเขตเนี่ยสมมตินะครับในก
อืม
ค่ะ
ครับ
ทมเนี่ย
อืม
และประเด็นของจอมทองเนี่ยมันจะกลายเป็นทฤษฎีโดมิโนที่จะล้มระนาดไปหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าคนมองแบบด้วยความกังวลว่าเฮ้ยจะต้องประคับประคองจะต้องพิงต้องยันให้ถึงที่สุดว่ากทมสามสิบสองเขตยังต้องเป็นก้าวไกลให้อยู่ให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เป็นไปได้หรือไม่ที่เขาคิดอย่างนี้อันนี้ผมมองจากคนนอกนะครับไม่ใช่
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ว่าอะไรเงี้ยคือมองในมองมิติในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแต่เอาเถอะผมพยายามจะให้มองด้วยความเป็นธรรมว่าน่าจะเป็นเหตุผลแรกมากกว่าที่ว่าเนื่องจากเรื่องตรงนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับงั้นตัวกรรมการตัวคนที่ได้ข้อมูลเนี่ยแล้วยังไม่ได้ฟังการชี้แจงการสอบสวนต่อตัวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับว่าเขามีข้อมูลหลักฐานที่จะมาหักล้างได้อย่างไร
ครับ
อือฮึ
ครับครับ
ซึ่งแตกต่างจากกรณีแรกเนี่ยซึ่งเจ้าตัวยอมรับในเรื่องเชิงความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมแม้ว่าเรื่องตรงนี้มันจะมีเกิดขึ้นก่อนที่ตัวผู้ถูกกล่าวหาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีก็ตาม
อื
นะครับ
ม ค่ะเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจารย์คิดว่า อ่ะ โดย โดยสรุปแล้วอาจารย์คิดว่าท้ายที่สุดเนี่ย คือกระแสทั้งในพรรคทั้งนอกพรรค
อืม ครับ
กระแสสังคม ทั้งด้อมทั้งหลายเนี่ยก็ท้าย
อืม
อยู่ยากคุณ
ที่สุดแล้วก็คงจะอยู่ยาก ก็คือต้องน่า
อืม
ท้ายที่สุดน่าจะลาออกใช่
อยู่ยากผมคำสั้นๆเลย
ออก
ไหมอาจารย์ อืม
อยู่ยากครับแล้ว
ครับ
อืม
คือจะไปไหนสามสิบวันก็ไม่มีใครกล้ารับอย่าบอกว่าจะไปพรรคเป็นธรรมนะผมก็สงสารเขาเออแล้วก็จะเป็นธรรมเป็นธรรมเนี่ย
อืม <laughs>
กลายเป็นสาขาสองไปแล้ว
นะครับ
ครับ มี มีคอมเมนต์มาบอกมาแล้ว
เออให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
เออ
ครับ
ครับผม
ให้ความเป็นธรรมเขาด้วยไม่ใช่ว่าก็จะรับส่งเดชไปเรื่อยคือเคสอย่างเงี้ยไม่มีใครกล้ารับหรอกครับผมบอกไว้เลย
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
นะรับก็อยู่ยากนะครับโอ้ไม่ต้องไปพูดเลยถึงอนาคตในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ
ไม่มีแล้วล่ะอืม
แล้วยิ่งจะมายุบรวมกันในอนาคตก็ไปต่อยากอีกถ้ามันเรื่องเคสอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้การทำการเมืองในอนาคตในระยะยาวเนี่ยไปต่อลำบากนะคุณเบ้งคุณนง
ครับ ครับผม อืมครับผม
นะครับ คือต้องตัดเนื้อร้ายครับอะไรที่ไม่ดีก็ตัดออกไป นะครับถ้าคิดว่าเป็นการเมืองที่จะต้องร่วมสมัยเดินหน้าไปข้างหน้าคืออย่างน้อยมันก็ดีที่สังคมประชาชนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมความเป็นเจ้าของพรรคการเมืองมา
อืม
มากดดันมาคอยอ่าอะไร ชี้ทางสว่างว่ามันควรจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
อืมนะฮะอ่าทีนี้เอ่อเรื่องของการคัดบุคลากรเข้า
เครียด นะประเด็นนี้ผม
เอาเลยฮะเอาเลย
ใช่ไหมเครียดเครียดเลย นะ
ครับผม
ผมไม่เคยพูดประเด็นเครียดนี้กับคุณเป้งนะปกติจะแย่ๆแต่ประเด็นนี้รู้สึกมันหนักหน่วงมาก
<laughs>
อ่านเชิญครับเรื่องเรื่องขับบุคลากรครับโทษทีครับ
คัดบุคลากรเข้าพรรคครับก็คือแบบมันมีวิธีไหนไหมฮะที่เราเอ่อเราจะรู้ว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรคือมันเป็นเรื่องภายในจิตใจไงเพราะว่าเขามีคนการการตั้งคำถามว่าเอ๊ะก้าวไกลนี่คัดบุคลากรยังไงทำไมถึงมีปัญหาเหล่านี้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เพราะความที่พรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่มีทุนรอนเติบโตมาแบบมีทุนท้องถิ่นทุนระดับชาติหรือตระกูลทางการเมืองที่เป็นการันตีไว้ก่อนนะครับ
ครับ อืม
งั้นในพรรคการเมืองอื่นมันมีชั้น ชั้นกรองข้อมูลชั้นกรองบุคคลคัดบุคคลมาแล้วว่าตระกูลนี้จังหวัดนี้เขารับรองการันตีเป็นญาติเป็นลูกคนนี้มีฐานในความคิดอย่างนี้
อืม
อืม
มาก่อน
ครับครับ
รู้จักค่าตากันมาก่อนมันก็เลยคัดกรองได้ง่ายกว่า
อืม
อืม
แต่กรณีของก้าวไกลเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาเยอะแล้วเราต้องยอมรับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าเองก้าวไกลเองถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเขาก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะแลนสไลด์
ค่ะ
ตัวเขาเองได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บางคนตั้งตัวไม่ทันนะ
ครับ อืม
ภาพบางคนในบางจังหวัดบางเขตอาจจะมีความรู้สึกเป็นไม้ประดับแต่กระแสพรรคมันมันเหมือนสึนามิมันกวาดหมดไงครับ
อื
ครับ
เผอิญว่าความล้าหลังตระกูลทางการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ปรับตัวไงคิดว่ามีฐานเสียงมีหัวคะแนนที่มันชัดเจนยืนพื้นอยู่แล้วเนี่ย
ม
ครับ
แต่อย่าลืมว่า New Voter ก่อกำเนิดและมีส่วนร่วมทางการเมืองสูงมากกระแสโซเชียลก็มีผลต่อจิตวิทยาของผู้คนมากดังนั้นการไม่ได้ปรับตัวไม่ทันหรือการที่ว่าเอ่อคนที่แบบตัวตัวตัวท็อปตัวเต็งเนี่ยโอเคเขาก็มีไหมมีเขาคงคัดไปแล้วแหละอยู่ในระดับปาร์ตี้ลิสต์ที่จะเอาไปใช้งานของพรรคแต่ระดับสสเขตนะครับที่บางครั้งเนี่ย
อือหือ
หลายคนก็คาดถึงคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงครับ
อือหือ
ครับ
นะครับผมคิดว่าก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่าเขาคิดจะทำการเมืองแบบระยะยาวแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่การโตแบบ fast track เนี่ยมันทำให้การรวบรวมหรือการจะรักษาองค์คาพยพแบบค่อยเป็นค่อยไปมันแบบรู้สึกว่าตั้งตัวไม่ทัน
อ
ครับอืม
นะครับด้วยประสบการณ์ด้วยความเจนจัดอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่เหมือนพรรคการเมืองทั่วไปที่เขามีโครงสร้างมีการระบบการคัดกรองมาหลายชั้นอยู่แล้ว
ืม
ครับ
นะครับ
อืมใช่เพราะว่าก็งานรีบเหมือนกันเนอะอาจารย์เพราะกำหนดข้อกำหนดของการเอ่อลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยคือก็ต้องส่งให้แบบหลายเขตมากๆแล้วก้าวไกลเขาก็ต้องหาบุคลากรอะไรมาก็ใส่เข้าไปอาจจะไม่ได้คัดกรองในช่วงต้นแล้วเผอิญกระแสมาด้วยเนอะอาจารย์
ใช่ อืม อืมครับผม
แล้วความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ช่องว่างหรือ ความถี่แคบระหว่างตัว
อืม
สสกับผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีคุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อ
อือืม
บางคนเรียนคุณวุฒิปตรีปโทนักเรียนน้องเรียนนอกผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาประจำอะไรประจำตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนอ่าพวกสสพรรคการเมืองอื่น
ค่ะ
ซึ่งบางทีเป็นลูกหลานคนในครอบครัวบางทีเอาชื่อคนขับรถเอาย่องเอาย่าเนี่ยมาทำงานจริงไม่จริงไม่รู้แหละหรือหัวคะแนนอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ถูกไหมครับแต่ก้าวไกลไม่ได้มีระบบวิธีตรงนั้นนั้นคณะทำงานเนี่ยแน่นอนเป็นคนมีการศึกษานะครับก็มีแล้วเมื่อเมื่อมาถึงจุดที่บางทีเกิดการกรณีวิพากษ์อะไรมาอะไรล่วงละเมิดหรือกระทบกระทั่งกันเนี่ยเขาจึงไม่ยอมไง
ครับ
นะครับดังนั้นทุกทุกคนมันก็มีมีสปอตไลท์มีพื้นที่ที่จะร้องเรียนความเป็นธรรมให้ตัวเองแต่บางทีเนี่ยนักการเมืองอื่นที่แบบมีปัญหาเรื่องคนใกล้ตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันเคลียร์กันเรื่องภายในได้
อือ
ครับ
อาจจะด้วย
หือ
อืม
อิทธิพลด้วยอะไรต่างๆเรื่องปัจจัย
ครับ
ค่ะ
ที่เขามีพร้อมสามารถจัดการได้ให้เกิดความสงบแต่ก้าวไกลไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
อาจารย์โอเคค่ะวันนี้ท่องขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม